สวัสดีครับผม มาเจอเจอกับโอสายลุยครับ วันนี้ วันนี้ไม่รู้เป็นไงครับ ไม่มีอะไรทำครับวันนี้ มาครับ ปอกแตงโมกินดีกว่าครับผม นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ครับใครสนใจบ้างครับผมโอ้แดงๆครับผม แดงสุดยอด สนใจไหมครับเชิญท่านผู้ชมมากินด้วยกันครับผม เดี๋ยวมาดูครับนี่ แตงโมครับผม สุดยอดครับซื้อมา แดงแจ๋ครับเลือกกับมือ ปาดกับมือกินกับมือครับผม เชิญท่านผู้ชมมากินด้วยกันครับผมมาเลยครับผม นี่ครับ สุดยอด อ่า การ ปอกแตงโม <laughs> ครับ ครับครับ ง่ายๆครับผมง่ายๆง่ายๆครับ นี่ครับ ง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรยาก นี่ครับผม นี่ครับ สบายสบายชิวๆครับวันนี้ นี่ครับ ปอกสองชิ้นก็จะเป็นนี้แล้วครับผม นี่ครับปอกง่ายๆครับแตงโม ปาดอีกที่ครับผม นี่มาครับ เชิญท่านผู้ชมมากินด้วยกันครับผม ครับ นี่ครับผม มาครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมน้านาพี่ๆทุกคนครับผม กินแตงโมด้วยกันครับมา อืม นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ มากินแตงโมด้วยกันครับผมนี่ครับ หวานอร่อยครับผมสุดยอดครับผม นี่ครับผม อืม หวานครับสุดยอด นี่ครับ อืม อืม นี่ครับผม เดี๋ยวไปแช่เย็นๆครับ ยิ่งแต่หวานสุดยอดอร่อยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ฝากติดตามคลิปโอสายลุยแล้วก็ กดถูกใจฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมเจอเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย